เจ้าไดโนเสาร์มันวิ่งตามเรามาแล้วป้า ป้าเร็ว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 
หมิงหมิงมาแล้วจ้า
นี่ป้า มาทำอะไรอยู่ที่โลตัสเนี่ย
อยากกินนมครับ
ไปกินนม โอ้ย
ไม่จำซื้อนม
พี่หมิง มาโลตัสนี่หนูต้องถือกระเป๋าลากเลยเหรอเนี่ยลูก ฮะ ต้องถือกระเป๋าลากเลยเหรอเนี่ยมาโลตัสเนี่ย
เอา ก็เป็นป.1แล้วไง
อ๋อมันเกี่ยวกันได้หรอเนี่ย
ก็เป็นพี่อนุบาลหนึ่งแล้วไง
หรอ
ไม่ใช่เป็น
แล้วลูกถือกระเป๋ามาทำไมเนี่ย
ก็มันต้องถือแค่ลืมอ่ะ
หรอ อ่ะไปไปไป ฮิแต่ก็ระวังนะป๊า พากันมาเดินโลตัสเนี่ย เผื่อมัน มีสัตว์ประหลาดนะพี่หมิง
ไม่มีหรอก
ฮะ
ไม่มี
ไม่มี หนูมั่นใจได้ยังไงว่ามันจะไม่มี
ก็เจ้าของร้านเขาบอก
เจ้าของร้านที่ไหนอ่ะไม่เห็นเจ้าของร้านเลยอ่ะพี่หมิง เฮ้ย แต่แม่รู้สึกว่ามันเป็นแปลกๆนะ มันแปลกมากเลยนะป๊า เออ เนี่ยซอยนี้ก็ไม่มีคนเลยอ่ะป๊า หรือว่ามันจะเกิดเหตุการณ์อะไรอ่ะป๊า ฮะ ไม่รู้เลยเหรอ เฮ้ย แต่แม่รู้สึกว่ามันเป็นวังเวงวังเวงยังไงก็ไม่รู้อ่ะ เฮ้ย พี่หมิง พี่หมิงกับป๊าไม่มีความรู้สึกอะไรเลยเหรอเนี่ย ป๊า เมื่อกี้อ่ะซอยนี้ก็ไม่มีคน
เห็นไหม
หรือว่ามันจะมีเจ้าไดโนเสาร์บุกห้างโลตัสนะป๊า
ไม่มีหรอกมันตัวใหญ่มันเข้ามาไม่ได้
ไดโนเสาร์ตัวใหญ่เหรอ เอาตัวเล็กก็มีลูกมันไง
ไม่มีหรอก
ลูกไดโนเสาร์ไง
มันไม่มี
มันไม่มีแล้วป๊าล่ะคิดว่ายังไง เนี่ยเห็นไหมพี่หมิง ซอยนี้ก็ไม่มีเลยอ่ะ ซอยนี้คนก็ไม่มาเลยอ่ะป๊า แม่ว่ามันต้องมีไดโนเสาร์แน่นอนเลยอ่ะหรือต้องมีสัตว์ประหลาดที่คนเขากลัวกันอ่ะ อ่ะป๊าวิ่งหนีอะไร จริงๆด้วยอันนี้มันเจ้าไดโนเสาร์นี่นา ทำยังไงดีเราจะหาที่ไหนหลบแล้วเนี่ยแล้วว่า ป๊า เมื่อกี้แม่เห็นไดโนเสาร์ แล้วป๊าล่ะไม่พากันกลัวเลยเหรอไดโนเสาร์มา
แม่จ๋านี่ไงสเน็คแจ็ค
อะไร อันนี้ไม่ Snake Jack เอาแล้วมันเกี่ยวอะไรกันน่ะเมื่อกี้แม่เจอไดโนเสาร์ป๊า
สเน็คแจ็ค
ตัวใหญ่ไหม แม่
ตัวใหญ่มาก
ปลาก็เจอเนี่ยวิ่งมาเมื่อกี้เนี่ยวิ่งหนีไดโนเสาร์
ถ้ากินสแน็คแจ็คมันสามารถวิ่งเร็วได้
หรอ ถ้ากินสเน็คแจ็คมันจะทำให้เราวิ่งเร็วเหรอเนี่ย เฮ้ยถ้างั้นเราต้องลองแล้วนะ ไหนเราจะเอา
แต่ต้องจ่ายเงินก่อน
หรอ
แม่จะเอารถไหนล่ะ
เราต้องเอาแค่รสเดียวนะ
นี่รถนี้
รสนี้คือรสอะไรอะ สเน็คแจ็คถั่วลันเตาอบกรอบ นี่อันนี้รับรองว่าถ้าเรากินแล้วอ่ะมันจะทำให้เราวิ่งเร็วอ่ะป๊า หรือว่าเราต้องลองพิสูจน์ไหมเนี่ย
ไปจะจ่ายตังค์กัน
โอเคไปเอาจริงเลย
ไป
นี่ จะไปกันแล้วเหรอเนี่ย ตายแล้วตรงนี้ก็มีเจ้าไดโนเสาร์กำลังเดินกันเยอะเลยอ่ะ ไม่น่าหรอแม่คิดมันไม่มีคนเลยอ่ะ ไม่มีคนเลยอ่ะป๊าเพราะเจ้าไดโนเสาร์มานี่เองอ่ะ
ไปจอยจ้า
พี่หมิง ตรงนั้นก็ไม่มีคนอ่ะ แต่แม่เห็นเจ้าไดโนเสาร์อ่ะเดินผ่านไปแวบไปเมื่อกี้อ่ะ พี่หมิงเห็นหรือเปล่า
นี่ มันน่ากลัวแบบนี้มันจะได้ยินเสียงไหมแม่พูดดังๆหน่อยสิ
ป๊า ป๊า
อะไร
เดินเร็ว
นี่เร็วไปไหน
เอารีบๆไปไง เดี๋ยวก็โดนเจ้าไดโนเสาร์กินซะเลยนี่ทั้งพ่อทั้งลูกเนี่ย พี่หมิง
เดี๋ยวค่อยดูเดี๋ยว
เนี่ยเห็นหรือเปล่านี่มันมีไข่ไดโนเสาร์นี่ป๊า เนี่ยไข่ไดโนเสาร์เนี่ยมันมีลูกยังอยู่ข้างในอยู่เลย
หวิ
ไม่น่าหรอแม่เห็นไดโนเสาร์มันมา
จริงเหรอแม่
จริง
หวิ ทำไงดีอ่ะเราต้องรีบออกไปแล้วนะไม่งั้นเราโดนกินแน่เลย
พี่หมิงเราต้องรีบออกไปแล้วว่า
มาเร็วไปจ่ายตังค์กัน มาเร็วไปจ่ายตังค์กันมาเร็วมาเร็วมาเร็ว
นี่แต่แถวเนี้ยหรือว่าจะมีเจ้าไดโนเสาร์อีกอ่ะ ฮะป๊า น่ะ
มาเร็ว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 มาเร็ว
ต้องเป็นแม่เขาแน่นอน
จริง
ป๊า ต้องเป็นตรงนี้แน่นอนเลยอ่ะ
นี่
สงสัยไดโนเสาร์ตรงนี้แหละที่ไปเดินนะป๊า เอาพี่หมิง พี่หมิงกับป๊ายังไม่กลับบ้านอีกเหรอเนี่ยป๊าฮะ ป๊ารู้หรือเปล่าว่าตอนนี้อ่ะเจ้าไดโนเสาร์มันพากันมาอีกแล้วตรงนู้นนะเห็นหรือเปล่านู่น
ไม่กลัว
อยู่ข้างหลังอ่ะ
นี่อยากได้
อยากได้ตุ๊กตามันจะช่วยป๊าได้เหรอเนี่ยฮะ ช่วยอะไรได้
แต่เขามีพลัง
แคร์แบร์เขามีพลัง เราต้องมองเขาแล้วเดี๋ยวเขาก็จะหล่นลงมาลูก มองเขาเฉยๆมองเขาเฉยๆแล้วเขาก็จะหล่นลงมาไง
ไม่ใช่มันต้องแลกเหรียญ
หรอมันต้องแลกเหรียญเหรอป๊า เอ้าไหนเมื่อกี้บอกว่าถ้ามีสแน็คแจ็คอะ ถ้ามีสแน็คแจ็คอะ
เรากลับกันเถอะอยู่นี่ไม่ได้แล้วไดโนเสาร์เต็มไปหมดเลยหนูอยู่ยังไงไปเร็ว
ไป ดูสิไดโนเสาร์พากันออกมาแล้วเต็มไปหมดเลย ป้าแต่ตรงโน้นน่ะมีเจ้านกยักษ์ อยู่บนท้องฟ้านี่เต็มไปเลย นี่นะพี่หมิงเนี่ยแม่บอกว่าให้หมิงหมิงกับป้าน่ะ รีบๆออกมาถ้าไม่รีบออกมาต้องโดนเจ้าไดโนเสาร์นะ กินแน่นอนเลยอ่ะ ดีนะพี่หมิงกับป๊าเนี่ยพากันออกมาก่อนนะป๊า
แม่
ถ้าป๊าไม่ออกมานะรับรองว่าป๊านี่ต้องโดนเลย
มาดูเต้นใน อยากไปโลตัส
ไปทำไมไปทำไม
ตรงนู้นน่ะตรงนั้นน่ะ
ป๊ารีบๆไปเลยตอนนี้เจ้าไดโนเสาร์มันวิ่งตามเรามาแล้วป๊า ป๊าเร็ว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 ไดโนเสาร์วิ่งตามเรามาแล้ว ว้ายมันจะทันแล้วป๊าเร็วเร็ว เฮ้ยป๊ามันหยุดแล้วว่ะป๊า คลิปนี้ก็เป็นเพียงแค่การแสดงนะเด็กๆถ้าชอบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด subscribe กันเข้ามาเยอะๆนะคะ และที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามช่องอาหมิงหมิงtv บ๊ายบายบุยบุย
บายบาย